สวัสดีครับ ผมนายสุรศิวรแก้วครับ ตัวแทนคุณครูผู้รับผิดชอบโครงการคุณธรรม โรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคารครับสำหรับโครงการคุณธรรมนะครับ มีขึ้นเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่นักเรียนนะครับ โดยที่มีกิจกรรมที่สำคัญนะครับ ก็คือโครงงานคุณธรรม ซึ่งเป็นโครงงานที่มุ่งเน้นให้นักเรียนนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนของตนเองนะครับ ด้วยหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีตัวแทนจากนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ จะมานำเสนอผลของการปฏิบัติงานนะครับ ในหัวข้อเด็กดีมีความรับผิดชอบครับ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุชาดาวนาศรี
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนาตาลี มหามัด
พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งจากโรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคารค่ะ จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมในเรื่องเด็กดีมีความรับผิดชอบค่ะ สำหรับความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งส่วนมากไม่ทำความสะอาดเขตรับผิดชอบของตนเอง และผู้ปกครองบ่นว่าอยู่ที่บ้านนักเรียนไม่ช่วยทำงานบ้าน นักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งจึงสนใจจะทำให้ปัญหานี้หมดสิ้นไป จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมนี้ขึ้นมาค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และเข้าใจในความรับผิดชอบ สอง เพื่อให้นักเรียนรักษาความสะอาดในห้องเรียนและที่บ้าน สาม เพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบและสร้างความตระหนักให้กับนักเรียนค่ะ สำหรับหลักธรรมในโครงงานนี้นะคะ คือ อิทธิบาทสี่ ฉันทะ คือความรักงาน วิริยะ คือความขยันหมั่นเพียรต่องาน จิตตะ คือความ คือความรับผิดชอบงาน วิมังสา คือความ คือความเข้าใจธรรมค่ะ
ผลการดำเนินงาน ข้อที่หนึ่ง นักเรียนส่งงานตรงกรอบเวลา ข้อที่สอง นักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้น ข้อที่สาม ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อย
โครงงานนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณครูที่ปรึกษา ดิฉันขอขอบคุณคุณครูจินดารัตน์จำปาทอง และคุณครูสุรสิทธิ์ขวัญแก้ว ที่เป็นครูคอยให้คำปรึกษา ให้โครงงานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ